คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรื่องอื่นกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ
ใช่ โดยเฉพาะเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับการถกเรื่องของงบประมาณปี 67 ซึ่ง
ถกงบอยู่นะ
เดิมทีมันจะเป็นข่าวไฮไลท์ของพวกเราสองคนในช่วงที่เราวางแผนกันไว้เนาะแต่นี้กลายเป็นข่าวที่เงียบ
ใช่ค่ะ ถูก
<laughs> เหงาไว้พอสมควรครับสำหรับ
แต่
การถกงบ
เราไม่เงียบนะไทยโพสต์นะคะเรายังเกาะติดเรื่องนี้อยู่นะคุณผู้ชมเกาะติดด้วยค่ะ
แต่เราไม่เงียบ ครับ ครับวันนี้ครับก็มีการถกงบต่อในวันที่2นะครับโดยคุณปกรณ์วุฒินะครับบอกว่าเดือดเลยครับบอกว่าขอตัดงบศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือ fake news บอกว่าทั้งโครงการเนี่ยไม่เคยเป็นกลางเลยพร้อมชำแหละว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยแก้ฝุ่นพิษล้มเหลวด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็รุมจวกนะคะกระทรวงพลังงานค่ะแล้วก็อัดทางสนพ.นะคะจ้างบุคลากรทำซอฟต์แวร์เนี่ยเรื่องของติดตามก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่ะจอจัดซื้อพลังงานทดแทนทั้งที่ยังไม่ได้มีแผนพลังงานชาติเลยด้วยซ้ำค่ะเรื่องนี้นะคะ 9 นาฬิกาค่ะที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะมีคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานค่ะรองประธานสภาคนที่2เป็นประธานในการประชุมค่ะมีการพิจารณาร่างพรบงบนะคะรายจ่ายประจำปี 67 ค่ะย้ำวงเงินกันหน่อยค่ะอยู่ที่ 3.48 ล้านล้านบาทในวาระที่2นะคะเรียงตามรายมาตราเลยวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคุณผู้ชมซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67เนี่ยค่ะพิจารณาเสร็จเรียบร้อยโดยพิจารณาต่อในมาตราที่16ในส่วนของงบประมาณนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยค่ะคุณปกรณ์วุฒินะคะอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ขอแปรยติไว้นะคะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่4และที่ตนจะอภิปรายตัดงบของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมในสำนักปลัดกระทรวงดิจิทัลค่ะทั้งโครงการเลยจำนวนกว่า69ล้านบาทนะคะโดยเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยได้มีการคัดกรองนะคะจาก 5.4 ล้านข้อความเหลือจำนวนเรื่องที่เข้าเกณฑ์ในการตรวจสอบทั้งหมด 539 เรื่องเอาใหม่ย้อนกลับไปใหม่ มีทั้งหมด 5.4 ล้านข้อความนะคะแต่ตรวจสอบเนี่ยแค่
ครับ
539 เรื่องจากนั้นก็เลยถูกส่งไปที่หน่วยงานราชการต่างๆค่ะเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามศูนย์ที่เคยชี้แจงว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการเท่านั้นซึ่งทำให้ตนเนี่ยโอ้โหสงสัยเลยว่าทำไมศูนย์ถึงเลือกที่จะตรวจสอบข่าวจากหน่วยราชการเท่านั้นและสุดท้ายนะคะ539 เรื่องเนี่ยได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานทั้งหมดก็เพียงแค่356 เรื่องเท่านั้นแต่สามารถเผยแพร่ได้เพียงแค่235 เรื่องเท่านั้นค่ะนี่ก็คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าตลอด4 ปี 5 เดือนตั้งแต่ตั้งศูนย์แห่งนี้มาไม่เคยมีความเป็นกลางหรือไม่เคยมีอิสระเป็นแค่เครื่องมือของภาครัฐในการผูกขาดความจริงแบบที่รัฐอยากให้ประชาชนรู้เท่านั้นค่ะแล้วก็ปกปิดความจริงที่รัฐไม่อยากให้ประชาชนเห็นเท่านั้นผมยืนยันว่าโครงการแบบนี้ไม่ควรได้รับจากภาษีประชาชนแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ครับจากนั้นนะครับที่ประชุมก็มีการลงมติเห็นชอบนะครับมาตรา 16 ตามคณะกรรมการกรรมาธิการเสียงข้างมากครับด้วยเสียงนะครับ279 ต่อ 146 ครับงดออกเสียง0ไม่ออกเสียง0ครับต่อมาครับเวลา 11 นาฬิกานะครับเป็นการพิจารณาตามมาตรา 17 เป็นงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ทางกรรมาธิการเนี่ยตัดลดงบประมาณเหลือแค่ 15,025 ล้านบาทจากที่เคยเสนอมาว่า 15,064 ล้านบาทนะครับโดยเนื้อหาการอภิปรายส่วนใหญ่เนี่ยแสดงถึงความเป็นห่วงการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ครับที่กระทรวงเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญทำให้ปัญหามีความรุนแรงขึ้นรวมถึงมีการเกี่ยงงบประมาณภายในหน่วยงานที่ไม่เป็นธรรมครับทำให้นะไม่ให้งบประมาณอย่างเพียงพอกับหน่วยงานที่มีการแก้ปัญหาภัยแล้งครับโดยนะครับนายพูนศักดิ์จันจำปีครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายนะครับว่างบกรมทรัพยากรน้ำบาดาลถูกปรับลดลงเหลือ 870 ล้านบาทซึ่งถูกตัดทิ้งครับทั้งที่ประเทศก็มีวิกฤตเรื่องน้ำแต่กลับไม่ติดอาวุธให้หน่วยงานขณะที่กรมเขาเรียกว่างบกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมมีความทับซ้อนกับกรมควบคุมมลพิษมีแต่งบงานอีเวนต์เป็นตัวตั้งครับไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนควรเน้นเป้าหมายเรื่องการบรรลุยุทธศาสตร์ในการลดก๊าซเรือนกระจกให้ชัดเจนครับขณะที่นายจักรวาลชัยวิรัตกูลนะครับสสสุโขทัยพรรคเพื่อไทยอภิปรายนะครับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเกลี่ยงบไม่สมดุลครับกรมอุทยานแห่งชาติได้งบ 5,600 ล้านบาททั้งที่มีรายได้จากการจัดเก็บค่าเช่าอุทยานมากอยู่แล้วมีรายได้ต่อปีถึง 1,000 ล้านบาทแต่กรมป่าไม้กรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มีส่วนสำคัญแก้ปัญหาภัยแล้งกลับได้งบประมาณที่ไม่เพียงพอครับจากนั้นที่ประชุมมีการลงมติเห็นชอบมาตรา 17 ตามเสียงกรรมาธิการข้างมากเช่นเดิมครับ ขณะที่นะครับในช่วงของเวลาบ่ายโมงนะครับ 13:20 น.เข้าสู่การพิจารณามาตรา 18 ของกระทรวงพลังงานครับโดยประเด็นนี้นะครับนางสาวสิริกัญญาตันสกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับฐานะคณะกรรมาธิการขอสงวนความเห็นอภิปรายนะครับว่าโครงการจัดทำระบบติดตามและประเมินผลงานดำเนินการภายใต้แผนปฏิบัติการด้านพลังงานพ.ศ. 2566 ถึง 2580 นะครับเป็นแผนพลังงานแห่งชาติเนี่ยจัดทำขึ้นโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.ซึ่งเป็นการจ้างที่ปรึกษาจัดทำซอฟต์แวร์ Automate นะครับ MRV เพื่อประเมินและติดตามผลกระทบการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพลังงานชาติ โดยแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยค่ะ PDP นะคะเป็นแผนย่อยของแผนพลังงานชาติในปี 2565 เช่นกัน ปัญหาเนี่ยอยู่ที่แผนพลังงานชาติที่ควรจะออกมาตั้งแต่ปี 65 เป็นเวลา 2 ปีที่เราอยู่กันโดยไม่มีแผนพลังงานชาติเลย กลายเป็นว่าโครงการนี้ค่ะกำลังจะจัดจ้างที่ปรึกษา และวันนี้ก็ยังไม่มีการจัดนะคะ เปิดรับฟังความคิดเห็นแผนพลังงานชาติของปี 65 เลยด้วยซ้ำและก็มีกำหนดการฟังตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ถูกเลื่อนค่ะ มาจัดในช่วงเดือนเมษายน หากรับฟังเสร็จในเดือนเมษายน ก็จะสามารถประกาศใช้อีกทีเดือนกันยายนเลยค่ะ เท่ากับสิ้นปีงบประมาณ 67 พอดี จึงไม่มีความสมเหตุสมผลที่ทั้งแผนพลังงานชาติ และการเปิดรับฟังความคิดเห็น มันก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยอะ